สวัสดีครับ อยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถเด้อครับ วันนี้พามาเบิงรถแมคโครครับ คันนี้บอกขายเลยครับ 135 SR ผู้ใดอยากซื้ออยากขายฝากได้เลยครับ เดี๋ยวไปรีวิวให้ฮอดหม่องฮอดที่ ผู้ใดอยากซื้ออยากขายบ่ฮู้ว่าสิซื้อสิขายจังใดครับโทรมาสอบถามจริงกลางได้เลยครับ ฝากขายรถทุกประเภททุกยี่ห้อเด้อครับ โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง วันนี้มาเบิ่ง 135 SR ครับ บอกขายกับคันนี้ ราคาบ่แรง ช่วงล่างยังแจ่มๆเลยครับนี่ พอดีฝนตกครับหมดงานก็เลยเอาเขามาจอด จอดเช็คระบบ จอดกระซ่อมพวกโอลิงหมองได้หัวหมองได้ก็เช็คระบบไปนำครับเบิ่งสภาพปั๊มลูกปั๊มถือว่าแห้งดีครับ เบิ่งช่วงล่าง โซ่หนาครับโซ่หนาดีอยู่โซ่หนาด้วยครับโอ้ยปูพื้นให้จอดอย่างดี ปุ้งกี้ยังหนาๆอยู่ครับเดี๋ยวนี้นี่ครับจอดหน้าฝนครับจอดฝนตกมันแลนดินบ่ได้ก็เลยเอาเขามาจอดครับ บอกขายด้วยครับเพิ่นมีอยู่สองคันพุ่นคันหนึ่งเลือกเอาได้ครับ เอาคันใดก็ได้ เดี๋ยวราคาแจ้งในคลิปครับ เดี๋ยวให้เบิ่งสภาพโดยรวมเด้อสองคันนี่เบิ่งสภาพโดยรวม เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับ เดี๋ยวเพิ่นมาเดี๋ยวสิสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งบ่ฮู้สตาร์ทได้บ่ฝนตกจอดหลายมื้อแล้ว ช่วงล่างแน่นๆเลยครับนี่ ช่วงล่างยังเป๊ะอยู่เลยเด้อครับนี่ สู้ยังแน่นอยู่เยี่ยมเลยว่ะอองตองเลยว่ะสภาพข้างในเด้อครับ สะอาดสะอาด ข้างในสะอาดครับ ถือว่าสภาพยังแจ๋วอยู่ ช่วงล่างยังสวย นี่ เปิดฝาเครื่องออก แห้งดีครับ เครื่องถือว่าแห้งดีเลยล่ะ ผู้ใดสนใจกิ่งกลางมาได้เด้อครับ เดี๋ยวราคาแจ้งใต้คลิป หม้อน้ำก็ถือว่าแห้งดี เดี๋ยวพาขึ้นไปส่องข้างเทิงครับ <coughs> รถใช้งานปกติเด้อครับตัวนี้ 135 SR รถซื้อเก่านอกมาเด้อครับ เอกสารอินวอย เครื่องถือว่าแห้งดีเลยครับเนี่ย บูมอาร์มบ่มีแตกมีร้าวเลยครับ บูมอาร์มสวย สวยเลยครับ บูมอาร์มสวยครับ ดูซีเรียน ซีเรียน นี่ รถเอกสารอินไว้ เดี๋ยวพาเบิ่งอีกคันหนึ่งครับ นี่อีกคันหนึ่ง 135 SR คือกันเลยครับ ช่วงล่างก็ถือว่าโอเคอยู่เลยครับนี่ โซ่หนา โซ่หนาคือกันกับคันนี้ ภายในก็สวยครับ ภายในก็ถือว่าสวย แอร์เย็นเจี๊ยบครับ นี่ชั่วโมงครับ ชั่วโมง ประมาณนี้ แอร์เย็น แอร์เย็น ได้สนใจครับ กิ้งกลางมาได้ ปุ้งกี้กันหนาๆ อยู่ดีครับ ปุ้งกี้หนาๆ อยู่ บูมอาร์มสวย ผู้ใดสนใจกิ้งกลางมาได้เด้อครับ เบิ่งเอวกะบ่เยิ่มเลยครับ สภาพกะดูดีครับ ดูดี รถใช้งานปกตินะครับ เดี๋ยวขึ้นไปชมข้างเทิง เครื่องแห้งดีครับ เครื่องแห้งดี เทอร์โบ เครื่องเทอร์โบ ผู้ใดสนใจ ไปใช้งานได้ครับ กิ้งกลางได้ รถบูมอาร์มสวย เสี่ยแบงค์มาแล้ว <laughs> ธุรกิจหลาย ผู้ใดสนใจกิ้งกลางได้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวราคาแจ้งในคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อยากซื้ออยากขายฝากได้เด้อครับผม สองคันนี้ครับ เลือกเอาคันใดก็ได้ ราคาเดียวกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ